กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่ที่เกม PC นะครับ Becastled นะครับซึ่งมี demo ให้ลองเล่นด้วยนะฮะก็สรุปสั้นๆละกันว่าเป็นแนวบริหารจัดการสร้างเมืองครับ สร้างเมืองไม่พอครับ มันมีทหารของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมาบุกทุกคืนครับ เราก็ต้องทำอีท่าไหนก็ได้ครับ ให้เมืองของเราเนี่ยอยู่ไปได้นานที่สุดนั่นเองครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นเบื้องต้นเลยกันแล้วกันนะครับ จะได้เอาชีวิตรอดกันเป็นเนาะส่วนตัวผมก็ยังเล่นเวอร์ชัน demo เหมือนเดิมนะครับ ก็ new game เลยแล้วกัน จะมี 2 แบบให้เลือก easy กับ normal นะครับ ถ้า normal นี่มันจะตื่นเต้นหน่อย คือศัตรูมันจะเก่งตั้งแต่wave แรกๆ ใช้คำนี้กันแล้วกัน เอาล่ะเดี๋ยวเริ่มเลยกันแล้วกันนะครับ เราสร้างนี่ก่อนครับ สร้างได้อันเดียวนะ ตอนแรก แล้วก็สำรวจพวกทรัพยากรข้างๆบ้านครับมีอะไรบ้างอันนี้หินอยู่นี่ อันนี้เป็นบ่อน้ำไว้หาอาหาร อันนี้ไว้หาเงิน อันนี้ไว้เลี้ยงทำปศุสัตว์ หาแบบอาหารได้นะครับ แล้วก็อันนี้ปลูกข้าวได้แต่ว่ามันมีหมาป่าเฝ้าอยู่ ต้องฆ่าหมาป่ากับทำลายรังของมันก่อน งั้นก็เดี๋ยวผมยึดตรงไหนดี ยึดตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็เวลายึดก็ง่ายๆ คลิกแล้วก็ capture ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะต้องสร้างตัวนี้ก่อนเลยนะครับ เป็นอย่างแรก sawmill ครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะเล่นต่อไม่ได้ เพราะว่าไม่มีคนตัดไม้ ซึ่งทรัพยากรช่วงแรกใช้แต่ไม้นะครับ เอาละทีนี้ผมจะต้องสร้างตัวของบ้านเพิ่มเติมครับ นี่สร้างบ้านเลย เพราะว่าบ้านเนี่ยจะคอยผลิตคนงานครับ คนงานก็จะไว้ไปทำนู่นทำนั่นทำนี่นะครับ เนี่ยพออันนี้สร้างเสร็จแล้วก็เลือกคนงาน2คนนะครับ และคลิกขวาให้เขาไปประจำงานอยู่ที่นี่เขาก็จะตัดไม้เลย ไม่งั้นเล่นต่อไม่ได้นะครับ ต้องมีแบบนี้ก่อนเลยเป็นอย่างแรกนะครับ แล้วก็สร้างบ้านขึ้นมาเพื่อที่จะเรียกคนนะครับ สร้างบ้านอีก แล้วก็เดี๋ยวผมจะซื้อพื้นที่ตรงนี้ไว้เพิ่ม และเดี๋ยวผมจะสร้าง sawmill อีก เหตุผลเพราะว่าช่วงแรกเราใช้ไม้เยอะ เดี๋ยวมันทำไม่ทันครับ มี sawmill แค่2คน มันไม่ทันครับ แล้วก็ไอคนที่ตัดไม้อะเขาจะตัดแค่เฉพาะในโซนของหมู่บ้านเราเท่านั้นนะ มันจะไม่ข้ามไปตัดที่อื่นนะครับ โอเค งั้นก็เดี๋ยวผมสร้าง sawmill เพิ่ม แต่คราวนี้เดี๋ยวไปสร้างบนๆหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวเพื่อเรายึดพื้นที่เขาจะได้ตัดได้ วงกว้างมากขึ้นนะครับ เอาล่ะไปที่ resources เหมือนเดิมครับ sawmill ครับผม ไปด้านบนเลย ช่วยกันตัดไม้ครับผม แล้วก็เมื่อกี้หินอยู่ไหนนะเดี๋ยวผมต้องไปทางหินด้วย เพราะว่า เราจะต้องทำการอัปเกรดสิ่งก่อสร้างด้วย โดยการใช้หินนะครับ ถ้าไม่มีหินมันจะอัปเกรดไม่ได้ และเดี๋ยวเราจะเปลืองพื้นที่ในการสร้างไง เสร็จยังเอ่ย ใกล้แล้วเนาะ ตอนนี้คนงานก็เริ่มเยอะแล้ว สร้างบ้านอีกสักหน่อยไหม เฮ้ย ไม่ได้ เพราะว่าผมจะต้องเริ่มทำอาหารครับ เพราะเดี๋ยวอาหารลดเรื่อยๆเห็นไหมครับ ต้องเริ่มทำอาหาร งั้นก็ยึดตรงนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะต้องสร้างตัวของ ตกปลาครับผม นี่ไง เดี๋ยวรอไม้ก่อนนะครับ ไม้200แล้วเอาเลย อ่ะ อันนี้ก็ไปทำงานตัดไม้ต่อ ไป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  ช่วยกันนะครับ ไม้200แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็นี่เลย Fisherman Hut ไป โอเค ตรงตกปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไป ถ้าอาหารไม่พอเนี่ย โอ้โห นี่คือพอดีเป๊ะเลยเนี่ย อาหารไม่พอผมต้องเริ่มทำปศุสัตว์ครับ มาทางนี้นะฮะ แล้วก็ craft เจ้าตัวปศุสัตว์ไปที่ Resources เหมือนเดิมนะครับ แล้วไปที่ ตัวของฟาร์มนะครับ นี่แหละครับ ตัดไม้ทิ้งไปเลยแล้วกัน แล้วก็คนงาน น่าจะเริ่มไม่พอละ สร้างบ้านเพิ่มครับ พยายามสร้างให้อยู่ในบล็อกเดียวกันนะ เนี่ยเห็นไหมบล็อกเนี่ย เพราะว่ามันจะมีค่าตัวของ happiness ด้วยนะครับ และถ้าเกิดไอ้ค่าเนี่ยมันต่ำเนี่ย มันจะไม่มีการผลิตคนงานนะครับ เราต้องแบบว่าสร้างตัวแบบเนี่ย market เนี่ย market ก็คือจะเป็นตัวของ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตลาดใช่ไหมมันจะช่วยเพิ่มค่าความ happy ได้ แล้วมันทำเงินให้กับเราด้วยนะ ช่วงแรกเราอาจจะยังไม่ได้ไปขุดเหมืองอะไรเงี้ย ก็สามารถทำเงินให้กับเราได้ด้วยนะครับ โอเค อันนี้เสร็จแล้วนะครับ ส่งคนงานไป อาหารน่าจะไม่มีปัญหาละ ถ้าเกิดว่าไปทำงานกัน2จุดแบบนี้ แต่ตอนนี้มีปัญหาคือเรื่องของจำนวนคนนะครับ ต้องสร้างเพิ่ม ทุบต้นไม้ทิ้งไปเลยแล้วกัน อย่าพยายามทุบเยอะนะครับ พยายามให้คนงานเรามีพื้นที่ในการตัดไม้ด้วย แล้วก็ตอนนี้ไม้โอเคไหม โอเคนะ ผมก็เริ่มขุดหินต่อได้เลยครับ ซื้อพื้นที่ไว้ใช้ในการขุดหิน กลับไปที่ resources นะครับ แล้วก็ stone อันนี้ครับ อันนี้ ไว้ใกล้ๆกันเลย นั่นแหละจะได้ขุดเหมืองกันครับผม อันนี้คนมา นี่ต้องสั่งคนไปทำงานที่ market ด้วยนะครับ เนี่ยเห็นไหม ก็จะได้รับเงินด้วยนะครับ คนงานพอไหมคนงานไม่พอนะครับ ต้องสร้างบ้านเพิ่มไปเรื่อยๆนะ สร้างบ้านเพิ่มก่อน ช่วงนี้ก็บริหารจัดการกันรัวๆครับผม ทีนี้ถ้าเกิดเข้าสู่ช่วงกลางคืนแล้วจะมีทหารมาบุกใช่ไหมครับ เราจะรู้ได้ไงว่าทหารฝ่ายศัตรูมาบุกทางไหน ดูคบเพลิงครับ ถ้าคบเพลิงที่เป็นสีฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินอย่างเงี้ยศัตรูจะมาบุกทางนั้นนะครับ แล้วก็ไม่รู้เป็นบั๊กหรือเปล่านะ คือศัตรูมันมาบุกทางนี้ใช่ไหม มันมีหมาอยู่ มันจะสู้กับหมาก่อนสู้กับเราครับ <laughs> ก็ถือว่าโอเคเนาะ ชิลๆไป มีแบบมีคนแทงให้ <laughs> มีคนแทงให้ โอเคผมสร้างบ้านต่อเลยแล้วกัน เพราะว่าคนงานเดี๋ยวมันไม่พอไง โอ้ตัดไม้ก็เริ่มโอเคแล้วนะ ตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมอ่ะ อุ๊ยเวรกรรมสั่งไม่ทัน พอกลางคืนแล้วอย่างที่บอกทหารจะมานะครับ แล้วจะหยุดการก่อสร้างทุกสิ่งอย่างครับ ทหารจะเป็นคนดูแลช่วงเวลากลางคืน นี่ไงศัตรูมาฝั่งนี้นะครับ ผมโยกเลย โยกเลย ให้มันสู้กับหมาก่อน นี่ไง <laughs> เรียบร้อย สู้กับหมาไปจ้า สบายเลยครับ ทหารเรายืนดู คือมันไม่มีระบบเลเวลไง สู้ไปก็เท่านั้นอ่ะ ก็ยืนรอดูเฉยๆแล้วกัน เลยดูสู้กัน แง้ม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 น้องหมาชนะ ดีใจด้วยจ้า ถึงแม้ว่าหมาตายไปตัวหนึ่งแต่ไม่เป็นไรมันมีหมาบอสนะถ้าหมาข้างนอกตายเยอะเดี๋ยวหมาบอสมันออกมา โอเคเมื่อทหารของฝ่ายตรงข้ามหมดแล้วนะครับจะเข้าสู่ช่วงวันต่อไปทันทีครับแล้วก็ทรัพยากรจะเกิดใหม่เห็นไหม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับการก่อสร้างก็จะเริ่มดำเนินการต่อได้นะครับซึ่งผมจะต้องเริ่มส่งคนไป ขุด หินใช่ไหมขุดหิน ช่วงแรกก็เอาชีวิตรอดให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็วันนี้แหละครับผมจะต้องเริ่มสร้างกองกำลังทหารครับพรุ่งนี้ศัตรูจะมาทางนี้นะครับ ผมคงไม่ได้ขยายไปทางนี้งั้นเดี๋ยวผมสร้างตัวป้อมดีกว่าไปที่ตัวของโซนทหารนะครับแล้วก็สร้าง tower ได้ครับ เดี๋ยวผมจะให้นักธนูขึ้นไปด้านบนนี้นะครับแต่ว่าต้องสร้างนักธนูก่อนนะครับก็ไปที่ Archery นะครับ Archery จะได้สร้างนักธนูได้นะครับ ก็ทหารมารอฝั่งนี้เลยมันไม่มีคนแท้งวันนี้ไม่มีคนแท้งเราต้องมาตรงนี้ ขุดแร่ไปนะผมจะได้เริ่มไอ้นี้ได้ละเริ่มอัปเกรดสิ่งก่อสร้างครับทีนี้มีปัญหาครับก็คือเรื่องของความ entertain ใช้คำนี้ได้เลย entertain น้อยลงครับก็สามารถเพิ่มได้โดยตลาดใช่ไหมกี้ผมพูดไปแล้วว่ามีตลาดนะครับอันหนึ่งแล้วก็จะมีพวก decoration ครับพวกนี้เพิ่มได้ แต่ว่ามันต้องสร้างหินให้ได้ก่อนไงถ้าเกิดยังสร้างหินไม่ได้ก็อาจจะสร้างพวกน้ำพุไม่ได้อาจจะต้องเอาไว้พวกนี้ไปก่อนที่ใช้ไม้ อันนี้คือจะช่วยเพิ่มได้นะครับ เนี่ยมีซุ้มด้วยเป็นไงสร้างซุ้ม จะได้ให้อารมณ์ดีขึ้นครับ โอเคอ่ะแล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้อารมณ์ดีขึ้นได้เยอะๆเลยก็คือที่เป็นอันนี้ครับ เรียกว่าโรงเตี๊ยมกันแล้วกันนะครับอันนี้แหละครับจะช่วยทำให้ได้เยอะขึ้นแต่ว่าพื้นที่ผมเต็มแล้ววะดิ สร้างคอมเลนก็ไม่ได้เวรกรรมจริงๆเลยทำไงดีทำไงดีพวกขยายโซนหมู่บ้านมาทางนี้เลยก็แล้วกันนะฮะ เพราะยังไงเดี๋ยวผมต้องยึดพื้นที่ตรงนี้เพื่อทำเงินอยู่แล้วด้วย มันก็สร้างตรงนี้แล้วกัน มา แล้วก็เดี๋ยวสร้างบ่อน้ำไว้นิดนึงตกแต่งหน่อยตกแต่ง ตกแต่งหน่อยและคลิกที่บริเวณบล็อกได้นะครับจะมีบอกค่า attraction เห็นไหมครับ นั่นแหละมันก็จะมีการบวกตัวโบนัสของความชื่นชอบด้วย ก็ถ้าเกิดเต็ม มันต้องเป็นเลเวลอ่ะเข้าใจไหมทำเป็นเลเวลเลเวลไปถ้าเกิดมันเต็มปั๊บเดี๋ยวหัวใจมันก็จะเพิ่มง่ายขึ้นตอนนี้ติดลบ2ละคำถามคือติดลบแล้วยังไงก็มันจะไม่ค่อยผลิตคนงานแล้วนะครับ เหมือนไม่มีกำลังใจจะปั๊มลูกอะไรเงี้ย <laughs> โอเคอ่ะส่งคนเข้าไป เรียบร้อยครับคราวนี้ดูด้านบนเห็นไหมหัวใจขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็อันนี้แหละมีประสิทธิผลมากที่สุดแต่จะใช้คนงานส่วนในพวกนี้ก็จะมีประสิทธิผลน้อยหน่อยแต่ว่าไม่ต้องใช้คนงานไง งั้นก็เดี๋ยวผมสร้างตลาดเพิ่มแล้วกัน โอเค แล้วก็ตอนนี้ผมเริ่มมีหินเยอะแล้วนะครับผมอัปเกรดนี่เลยคนงาน ที่ใช้ในการขุดหินมากขึ้นนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็ต้องเริ่มอัปเกรดบ้านต่อเลยนะเพราะเดี๋ยวมันไม่มีคนไปทำงานไง เนี่ยคือคนงานหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยอัปเกรดได้ยังเอ่ย ขาดอีกนิดนึง เร็วๆเร็วๆช่วยขุดหน่อยเร็ว แล้วก็เดี๋ยวผมต้องสร้าง นักธนูใช่ไหมครับเวลาเราคลิกที่ตัว ที่เอาไว้สร้างฐานนะแล้วเราคลิกขวาต่อได้นะเวลาเราสร้างฐานเสร็จแล้วมันจะวิ่งมาทางนี้นะครับงั้นก็เดี๋ยวสร้างไอ้พวกนี้ไปก่อนเลย คราวนี้คนงานไม่พอครับอัปเกรดบ้านด่วนโอเค เอาล่ะจะได้สร้างคนงานเพิ่ม หรือถ้าเกิดว่าเราไม่มีหินนะเราก็ใช้วิธีการสร้างบ้านเพิ่มก็ได้แต่อย่างที่บอกแหละมันก็จะเกะกะหน่อยก็ต้องเลือกเอาว่าจะเกะกะพื้นที่หรือว่าเราจะเปลืองหิน งั้นก็คลาๆกันไปแล้วกันคลาๆกันอันนี้โซนนี้ทำไปเป็นหมู่บ้านเลย โอ้ตอนนี้อาหารเริ่มผลิตไม่ทันนะครับ งั้นอาจจะต้อง ใช้วิธีการเพิ่มจำนวน ในการผลิตนะครับอัปเกรดได้แล้วไง โอเคตอนนี้ก็เริ่มผลิตคนได้แล้วนะครับไปเรื่อยๆครับผมเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก ก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องคนใช่ไหมคนงานทำงานไม่ทันนะฮะ อันนี้ไปด้วยเลยแล้วกันขยายการผลิตไป เอ้ยตอนนี้เราได้นักธนูมาแล้ว2นายครับสั่งขึ้นป้อมไปเลยนะครับมันขึ้นป้อมได้หลายคนนะ แนะนำเอานักธนูขึ้นไปก่อนนะครับถ้าเกิดนักธนูขึ้นไปไม่เต็มเอาทหารราบขึ้นไปนะครับผมเคยเล่นรอบหนึ่งอ่ะผมไม่รู้ไงทหารฝ่ายศัตรูอ่ะมันเดินอ้อมเข้าประตูแล้วขึ้นไปตีนักธนูตายหมดเลย <laughs> คือช่วงแรกเรายังไม่ได้สร้างกำแพงไงศัตรูมันก็จะอ้อมมาได้อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าจะถ่วงเวลาหน่อยก็ทำได้นะ เราใช้อันนี้ก็ได้ครับที่เป็น wood wall อันนี้คือจะมีพื้นที่ให้ทหารเรายืนด้วย นี่คือเป็น wood wall นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้มีทหารเรายืนด้วยก็ใช้เป็น fence ธรรมดา ก็คือจะเป็นที่ป้องกันนะครับ ก็ให้มันเดินอ้อมนิดนึงอ่ะ โอเคก็ขึ้นไปข้างบนนี้เรื่อยๆเรื่อยๆ เอาล่ะตรงนี้ขยายยังเอ่ย ขยายไปเลยแล้วกันจะได้มีกำลังผลิตมากขึ้นอ้าวคนงานไม่พอเหรอ อุ้ยอ้าวหมดเวลาแล้วว่ะเข้ากลางคืนแล้ว ยังผลิตไม่ทันไม่ใช่ผลิตไม่ทันยังสร้างไม่เสร็จครับงั้นเดี๋ยวผมเอาทหาร แทงอยู่ด้านล่างแล้วกัน ขึ้นไป ได้อีกกี่คน ขึ้นไปไม่ได้แล้วครับหมดแล้ว แล้วผมก็เอาทหารเนี่ยแทงอยู่ด้านล่างครับเฮ้ยมันขึ้นไปได้ไหนบอกไม่ได้แล้วไงวะโอ้ดูทหารมันขึ้นไปข้างบนโอ้โหเซ็งเลย กันไม่ดีพอโอ้นักธนูเละเลยครับ นักธนูเละเลยโดนฆ่าครับผม เศร้าเลยครับผมเลยต้องส่งทหารราบขึ้นไปบวกกับไอตัวด้านบนแทนนี่ไงครับพลาดเลยครับผม แต่ก็ยังพอเอาชีวิตรอดไปได้ครับในคืนนี้ฮะ เนี่ยยิงเข้ายิงเข้ายิงยิงยิง ยิงยิงยิงลงมาฆ่ามัน ลงมาฆ่ามัน สู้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 โอเค ทหารตายไม่เป็นไรครับเราสามารถชุบชีวิตทหารได้นะครับแต่ว่าเราต้องสร้างโบสถ์ก่อนนะ ก็เดี๋ยวรอแป๊บนึงแล้วกันเพราะว่าคนงานผมก็ทำงานไม่ทันเหมือนกันนะครับ สร้างโบสถ์ไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน ไปที่ general นะครับแล้วก็มีโบสถ์เนี่ย ไม่อยากสร้างชนกันเท่าไหร่ หันนิดนึง โอเคเพราะเดี๋ยวผมจะสร้างบาแลกไว้สร้างทหารปกติด้วยไงแล้วพรุ่งนี้มันมาทางไหนวะพรุ่งนี้ดูดิ พรุ่งนี้มันมาทางนี้โอเคได้สร้างป้อมไปเหมือนเดิม รอเลยรอมันมาเลย แล้วก็ทหาร นักธนู ตอนนี้ตังเราเริ่มไม่ทันแล้วไงอาจจะต้องขยายพื้นที่ไปขุดเงินขยายเลยแล้วกัน เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวทำที่ขุดเงินครับ resources แล้วก็ไปที่ Sunstone Workshop นี่คือขุดเงินครับขุดเงิน แล้วก็พวกตัดไม้เร่งหน่อยดิเร่งหน่อยเร่งหน่อยตัดไม้เพิ่มคนเข้าไป คนงานผลิตทันไหมเนี่ยคนงานผลิตไม่ทัน <laughs> คนงานผลิตไม่ทันบางคนน่าจะไปสร้างอยู่นี่ไงนี่ไงมันมีคนมาสร้างอยู่ไม่ทันแล้วพี่สงครามจบไปแล้ว แต่นี้คือเราทำเผื่ออนาคตกันแล้วกัน <laughs> ทำเผื่ออนาคตอ๋อแล้วก็ถ้าเกิดสิ่งก่อสร้างโดนโจมตีแตกเนี่ยแล้วเราซ่อมยังไงเราต้องสร้างสิ่งก่อสร้างอีกอันหนึ่งขึ้นมาครับก็คือจะเป็น Builder Guild Builder Guild เนี่ยคือจะเป็นหน่วยที่เอาไว้ใช้ในการซ่อมสิ่งของครับ นี่คือ Builder Guild นะ โอเคก็สร้างๆกันไปครับโซนนี้บอกว่าไม่รู้สร้างทำไมเลย เพิ่มคนงานไปยังไม่เพิ่มนะและนี่ล่ะก็ยังไม่เพิ่มนะรอคนงานก่อนครับ ตอนนี้เน้นสร้างครับผมงั้นอัปเกรดบ้านเพิ่มเลยกันแล้วกัน คือให้สร้างคนงานเผื่อไว้ดีกว่าขาด อัปเกรดบ้านขึ้นขั้น2โอเคครับแร่หมดตูดเลย โอ้ยทหารธนูเริ่มเยอะละขึ้นมา เข้าไปเข้าไปเข้าไป ทหารราบมา รอโบสถ์ก่อน ผมจะได้ส่งคนไปประจำไงอันนี้ต้องใส่คนไปอีก2คน เสร็จแล้วมาส่งไป2คน สร้างป้อมเพิ่มแล้วกัน วันนี้ต้องเริ่มแบบว่าดูเรื่องการทหารมากขึ้นนะครับ สร้างป้อมเพิ่ม <laughs> คราวนี้หวังว่าจะสร้างกำแพงทันนะสร้างกำแพงดิ แล้วก็ไอที่ให้ยืนได้เป็นตรงนี้วูดวอล อ้าวไม้ไม่พอแล้ววะ ไม้ไม่พอไม้ไม่พอ อาจจะต้องเริ่มสร้างที่ตัดไม้เพิ่มแต่ว่าโซนนี้แหละโซนนี้ควรเพิ่ม ต้องไล่พวกหมาป่าเอ้ยนี่ก็ได้นี่ว่า นี่ก็ได้นะได้อยู่ซื้อพื้นที่เพิ่ม เดี๋ยวเอา wood wall ใหม่ หันหน้าให้ถูกนะครับหันผิดไปหันหลังให้ศัตรูนี่งานเข้านะ โอเคสร้างกันสนุกสนานครับ นี่ศัตรูต้องอ้อมของจริงครับถ้าไม่อ้อมนี่มาไม่ได้ครับผม เอาล่ะนักธนูไปอีก5ตัวเลยสร้างไปเยอะๆเยอะๆเดี๋ยวเราสร้างตลาดดีกว่าเพิ่มความน่าดึงดูดแล้วก็เพิ่มตังค์ให้กับเราด้วยตรงนี้เลยโซนนี้มีแต่ตลาด นี่เลยโบนัสไปดิผมก็ลืมพูดไปเนาะว่าสร้างติดกันมันจะได้โบนัสนะไม่เป็นไร อันนี้ไม่ใช้ทุบทิ้งดีกว่าเนี่ยทุบทิ้งเลย สร้างกันตลาดแทนดีกว่า แต่ลืมนะตลาดต้องเอาคนมายืนนะฮะ วางไม่ได้เลยเศร้าจังเลย อ่ะ โอเค พี่มาย้ายมาอยู่ตรงนี้ป่ะ เดี๋ยวทุบทิ้งเลยพี่ไม่ยอมออกมาผมทุบเลย นี่ย้ายมาอยู่นี่ป่ะและไอ้ market ก็อัปเกรดได้ด้วยนะ เนี่ยอัปเกรดได้เหมือนกันนะ เนี่ยเห็นไหมร้านค้าก็ดูดีขึ้น เดี๋ยวสร้างตลาดใหม่โซนนี้ คนงานผลิตทันไหมผลิตทันนะใช้ได้ใช้ได้ อันนี้นักธนูมายัง โอเคนะมาหลายคนละขึ้นป้อมไปขึ้นป้อมไป ไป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  แล้วก็ต้องมีคนแทงอยู่ด้านล่างเนาะ อาจจะเป็นเพราะว่าถ้าเกิดเป็นพวกนักธนูอะ ที่ยืนอยู่บนป้อมเนี่ยมันไม่สนไงว่าจะยืนเต็มไม่เต็มอะแต่คือทหารราบของฝ่ายศัตรูจะขึ้นไปฆ่านักธนูเราได้มันต้องมีคนยืนเฝ้าไว้เอ้าแล้วทางเข้าอยู่ไหนวะอ๋ออยู่อันนี้ <laughs> ตกใจนึกว่าทางเข้า มันหันไปฝั่งนู้นแหม คือตอนนี้ทางเข้าคือขึ้นจากป้อมนี้ไม่ได้ไงต้องเข้ามาทางนี้ นั่นหมายความว่าผมต้องเฝ้าทางเข้าตรงนี้ไว้ ทฤษฎีมาเต็มครับผมปฏิบัติเดี๋ยวว่ากันอีกทีรอดูคืนนี้ ผมว่าผมสร้างพวกทหารเพิ่มดีกว่าเอาเป็นบาแลกธรรมดา ต้องมีทหารเพิ่มบ้างแล้ว คนงานเริ่มเยอะแล้วเอาไปตัดไม้ต่อ แล้วก็ตรงไหนอีกคนหนึ่งวะนี่ฮะ ไม้เริ่มล่อยหล่อแล้วครับงั้นเดี๋ยวซื้อโซนนี้แล้วกัน ให้มีคนไปตัดไม้ได้เพิ่มเติม เฮ้ยตรงนี้ ไหนๆก็ไหนๆละวางปิดไปเลยแล้วกันให้มันอ้อมไกลๆเลยถ้าจะอ้อมไกลหน่อยมาดิ ไม่มีด้วยเลยไป ถ้าจะอ้อมไกลหน่อย ตอนนี้อาหารการกินโอ้ติดลบว่ะอาหารติดลบ ต้องส่งคนงานมาทำไอ้นี่เพิ่มแล้วผมต้องขยายไปล่าสัตว์เพิ่มแล้ว หรือไม่ก็เดี๋ยว รอคืนพรุ่งนี้ผมไล่พวกหมาป่าหนีไปก่อนก็ได้นะไล่ออกให้หมด แล้วก็จะได้ไปทำฟาร์มข้าวได้ นักธนูว่าไงพร้อมยัง ขึ้นไปให้หมด ยังขึ้นได้อยู่นะครับ บางคืนแล้วครับผมมา ทหารผมยังไม่พร้อมครับไม่เป็นไร ขึ้นไปยืนเลยขึ้นไปยืนได้ทหารผมขึ้นไปยืนได้ โอ้โหดูมันมันอ้อมมาว่ะมันอ้อมมาว่ะเวรกรรม มันอ้อมมาว่ะ มันอ้อมมาว่ะอ้าวประตูอยู่ทางนี้ <laughs> เวรแล้ว เวรเลยประตูอยู่ทางนี้ผมดูผิด ประตูอยู่ทางนี้มันเข้าทางนี้แน่นอนไอ้พวกนี้อ้อมปล่อยมันไป ยิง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  ยิงมันอ้อมว่ะไอ้พวกนี้ฉลาดเราไม่ล้อม 100% ไง มันเลยอ้อมมาได้ไม่เป็นไรครับตอดได้เยอะตอดได้เยอะกว่ามันจะมาถึง ยิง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  สู้เขาสู้เขาโชคดีนะทหารมันก็มีจรรยาบรรณเหมือนกันนะทหารมันไม่โจมตีประชาชนเรา <laughs> จัดไป เยี่ยมมากครับเยี่ยมมากคืนนี้ผ่านไปได้แน่นอน แต่ว่าป้อมนี้ทุบทิ้งเลยนะไปหันประตูให้ศัตรูเฉย โอเคครับก็ศัตรูตายเพราะว่าเช้าแล้วไงมันโจมตีเราไม่ทัน <laughs> ป้อมนี้ทุบทิ้งไปเลยครับแต่ว่าก่อนทุบทิ้งเอาทหารลงมาก่อน เสียดายเลยเนี่ยสร้างทุบๆสร้างทุบๆเนี่ยลงมาให้หมด double click เลยนะจะได้เลือกทุกตัวที่เป็นนักธนูครับแล้วก็นักดาบเลยลงมาให้หมดครับลงมาให้หมดอันนี้ทุบไปเลยครับผมทุบ ไม่มีประโยชน์เลย ผมสร้างผิดเองแหละโทษเขาไม่ได้ผมสร้างผิดเองอาราวันต่อไปมันจะมาตอนไหนมันจะมาไม่ใช่มาตอนไหนมันมาฝั่งนี้นะครับก็ไม่มีปัญหามาก็มาไป โอเคท่านผู้ชมน่าจะพอเห็นภาพแล้วเนาะก็คือลักษณะการเล่นเกมนี้ก็อย่างเงี้ยแหละก็คือเราต้องบริหารจัดการทั้งทรัพยากรนะครับทั้งประชากรแล้วก็กำลังทหารด้วยแนวการป้องกันบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือเล่นไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะกันไม่ไหวเพราะศัตรูมันก็จะโหดขึ้นทุกคืนทุกคืนนั่นเองเพราะฉะนั้นใครที่ชอบเกมแนวนี้ก็โหลดไปเล่นได้ฟรีๆนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากจะ มี full function มากกว่านี้ก็ซื้อเกมตัวเต็มได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ